สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีคร บ
ATHCHANNEL ครับอาทิตย์นี้เป็นคอนเทนต์เตนิวนะครับผมแต่คือว่าเตนิวเนี่ยไม่ได้ทำคลิป
ด้วยกัน
รวมเตนิวด้วยกัน ก็เลยแยกเป็นเตไปกระหายเล่านะครับผมส่วนน้องนิวเนี่ยเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเป็นคลิปสัมภาษณ์ของทาง Mint Magazine ที่เขาไปถ่ายแบบด้วยนะครับผมก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักชื่อคลิปว่าเขาคือใครก็คือจับให้เอาหนุ่ม
อืม
Newwiee เนี่ยให้มาทายซิว่าเออมาเล่นเกมทายว่าคนในภาพเนี่ยคือใครใน GMMTV นะครับผมซึ่งคนสุดท้ายพีคสุดก็ถ้าเดาจากหัวคลิปก็คงไม่พลาดว่าจะเป็นเตตะวันเป็นคนสุดท้าย
คือใคร ใช่ แต่คิดว่าไม่รู้ว่าดูแล้วจะดูออกหรือเปล่า
เออดูรอดูแล้วดูออกหรือเปล่าต้องรอดูรอดู โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นสัมภาษณ์ของทาง Mint Magazine นะครับผมกับน้อง Newwiee นะครับผมเพราะตอนนี้เขาก็มีละครของเขาด้วยเนาะทาง
ครับ
Netflix นะครับผมแล้วก็ทาง True เป็นชื่อเรื่องว่า I Need Romance นะครับผมกับพี่แพนเค้กก็ติดตามดูกันได้ใกล้จบแล้วนะครับผมโอเคอ่ะงั้นมาดูกันนะครับกับคลิปสัมภาษณ์คลิปนี้ก็อื่นขอขอบคุณทาง
อืม
Mint Magazine ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ
ครับ
โอเคไปไปดูกัน
ขอเดาว่าเป็นของ มุกวรณิตเชิญมาได้ทันเวลาพอดีมั่นใจอยากหลอก
อ๋อมันเอาแบบส่วนหนึ่งของหน้ามาให้
อื
รอยยิ้มนี้
เดา
ม
มันเป็นของปากใครหลอกปะเนี่ยปากใครปากนิวปะเนี่ยหลอกปะเนี่ยเดี๋ยวนะปากแบงค์หมดแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีชื่อใครในหัวแล้วเนี่ย
พลอยเชอร์มานปะ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Mint Magazine นะครับ ในคอลัมน์ Mint Snap นั่นเอง ซึ่งวันนี้ทาง Mint Magazine มี challenge มาให้นิวเล่นนะครับ นั่นก็คือจะให้ทายอวัยวะของคนในค่าย GMMTV นะครับว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นของใครขอโม้ไว้ก่อนเลยผมเนี่ยไม่
แต่นิวเป็นคนจำเก่งมากนิวอ่ะจะแบบ
อืม
ทายอะไรพวกนี้เก่งมาก
ค่อยรู้เท่าไหร่ละ เออเรียกว่าโมไหมอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าที่จริงพูดเล่น
โอ้โห ให้ดูหูเลยนะ
เอาอะไรมา นี่ส่วนไหนก่อนเนี่ย หูหูคนนี้เนี่ยแค่เห็นหูเขามีแสงสว่างนี้เนี่ยผมก็เห็นราศีของเขาแล้วนะฮะเขาคือหูของไบรท์วชิรวิทย์แน่นอนครับผมเพราะว่าผมดูจากจอนของเขาด้วยจอนของไบรท์เนี่ยจะแบบมีทรงแบบทิ่มลงมานิดนึงอ่าแล้วอ่ะเฉลยปะเนี่ย
ยังดูไม่ออกเลยอ่ะ โอ้
เก่ง
เออไม่
เก่ง
อ่ะ
แต่ไบรท์เป็นคนหูใหญ่จริงๆนะ
หัวแล้ว นิวเป็นคนจำแม่น
แต่
นี่นี่
มาก
หูเนี่ยนะ
รู้ไม่ใช่เหรอเออนี่รู้นี่รู้อืมใกล้ๆนี่แหละวินเมทาวิน
วินเมทวินป่านนี้รู้เลยจำได้
เออเออจำได้ฟันน่ะ
ไม่ใช่นี่ฟันกระต่ายของวินเมทาวินเขาถึงได้ฉายาว่ากระต่ายไงเฮ้ยไม่เก่งว่ะเลิกเล่นดีกว่าไปให้กลับดีกว่าเอาละเอาละจมูกอันนี้เนี่ยเล็กมากเล็กเนี่ยแทบจะหายใจไม่ค่อย
ปากกับฟันน่ะ
ออฟจุมพลปะ
ออกแล้วน่าจะเป็นของออฟจุมพลนะครับ เล็กจนหายใจไม่ออกแล้วตานี้เนี่ยเป็นตาอันสะเพร่าแล้วก็อันวุ่นวายตาอันแสนวุ่นวายมีแต่รักโลภโกรธหลงอยู่ข้างในนะครับผมของตาดูตาของเตตะวัน
ลบกดลง
สบาย อันนี้เนี่ยปากนี้เนี่ยใกล้เคียงกับปากผมเลยแต่ปากเนี่ยมันเล็กเกินไปเป็นของกันอัตภพันธ์
แล้วไม่ได้มองตรงเลยนะ ปากผู้หญิงอ่ะ อ่ะ
เอ้าตัวเอง
ไม่เชื่อถามข้างหน้า
ปากตัวเองเหรอ
ปากผมเองว่าแล้วว่าแล้วเหมือนปากเหมือนปากนิวเลยอัตพันธ์ไม่เพราะว่ามันเล็กไปไงเมื่อกี้มันดูเล็กไปเลยปาก
เออเหมือนปากผู้หญิงปากเล็กอ่ะ
เออ
นี่นะ อืมจำไม่ได้แล้วแหละแน่จะมาหลอกกันอีกแล้ว ตานี้ก็เหมือนตาของนิว ตาเดี๋ยวขอดูสองรูป มันคือจมูกใช่ไหมล่ะ ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากเดี๋ยวผมตาอันเฉียบคมอันนี้เป็นของณนนท์กรภัทรครับ โอ้โห
โอ้โหจำได้อะ
ยากนะเนี่ย ยากผู้หญิงพี่ป๋อมแปมไม่คิด
ดูลุออกได้ไงวะ
ผมแปมมันนี่ไม่ยาก
อะไรเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเหรอ ไม่โกงนะ ไม่ผู้หญิงจริงใช่ไหมอืมยากอ่ะ
ผู้หญิงจริงไหม
อ่าอ่าเดาเดาเดาขอเดาว่าเป็นของ
ใครวะ
ของไซซีเลิฟ
เลิฟน้องเลิฟ
เปลี่ยนรูปนะ อย่าเอารูปนี้มา
ก็เอียงตะแคงซะขนาดนั้นใครจะไปทายถูกอ่ะ
เจนลมิดาฮะหัวเราะทำไมวะไม่ใช่ เดี๋ยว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 
ติดขนตากรีดตาเต็มเลยอ่ะ
จริงเหรอไม่เจนลมิดาตอบไวด้วยเมื่อกี้
อายปะอายปะ
ไม่ไม่มั่นใจเนี่ยยากยากอ่ะเจนลมิดา
จี
จริงปะ
แม่ก็จิจ้า
อืมรู้ว่าเห็นปุ๊บเจนเลยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดานี่เอ่อใครอ่ะเอิร์ธอิทธิพัฒน์ใช่ไม่ชัวร์
สิงโตเหรอ อ๋อไม่ใช่การ
ต้องทำอย่างนี้
อื
สบาย
เลย
ม
ใช่เหรอ โอ้หยิบอะไรมาเนี่ยหลังๆเนี่ย การอัตภัณฑ์นะจอร์จเวีย
โอ้โห
ปากเซ็กซี่เหมือนกัน
ยากอ่ะ
ยากอ่ะ
มุกวรณิจจะเดินมาได้ทันเวลาพอดี มั่นใจ อย่ามาหลอกกัน เจนนี่ปานันป้าเป็นคนติดหูอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า เออเจนนี่ปานันรอยยิ้มนี้มันเป็นของไซซีนะเดี๋ยวนะ ไม่เจนและบิดาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะน่าจะไซซีแน่
โอ้แม่นอยู่
รอยยิ้มทำไมทำเงี้ยของใครอะของใครอะบอสเหรอไม่ชัวร์เลย มันดูไม่ออกเลยอะคิดถูกผู้หญิงแววตาเขาดูเศร้า
จันเฮียเนี่ย
เดี๋ยวนะ มุกไปแล้วเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมไม่เห็นรูปเลย แจนเฮีย พลอยครับปฐมพงษ์น้องชายผมเอง เห็นหน้าเห็นตาก็รู้แล้ว
คือถ้าเห็นบ่อยๆอ่ะนิวน่าจำได้แม่นอะ
เออ
ปากนี้เป็นของการอัตพันธ์ทันทีถูกไหมม่อน
ม่อน
ถูกถูกจมูกใครอ่ะคุณโอ้แต่คน
คือปากปากกันได้มาสักที
นี่กันหรือเปล่า
นี้ดูคนนี้แบบน่าจะดุร้ายหน่อยมีพลังด้านมืดอยู่ทีนี้เหรอใบ้หน่อยไหมพูดชื่อไปแล้วด้วยเหรอใช่เหรอกันอัตพันธ์ทำอย่างนี้เหรอจมูกน้องกันเล็กเหรออ่ะกันดูก็ได้เขามีพลังด้านมืดอยู่
กันพี่ว่ากัน
นี่ขนาดนั้นมืออยู่
เรามันด้านมืดนะปากใคร
เราเหมือนด้านมือ
หลอกปะเนี่ยปากใครปากนิวปะเนี่ยหลอกปะเนี่ยเดี๋ยวนะปากไม่
ไม่ใช่ปากนิ
ไม่ใช่ปากนิวอ่ะ
ไม่มีไม่มีชื่อใครในหัวแล้วเนี่ยอ่ะคิดว่าไม่ใช่แต่ตอบตอบเหมือนกันนะคิดพีรวัตร
วอ่ะ ลายอ่ะ
กับ Mint Magazine Volume ห้านะครับผมก็เล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มาถ่าย street นะครับเป็น Mint Snap นะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ See you ครับบ๊ายบาย
แต่ถือว่าถ่ายถูกเยอะมากเลยนะ
เก่งแล้วลูก
แล้วบางรูปคือมันไม่ใช่มุมแบบหน้าตรงอ่ะ
ใช
เป็นมุมตะแคงมุมเสย
่
มุมคว่ำมุมอะไรก็ไม่รู้
ใช่
คือแบบ
ใช่ เก่ง
เอาจริงๆถามพี่อ่ะ พี่ว่าบางทีอ่ะ มาเกือบทั้งหน้านะ พี่ยังเดาไม่ถูกเลย นี่แบบตัดมาอ่ะตรงนู้นตรงนี้ตรงตาตรงปากตรงหู
อืม อืม มันทำมันแสดงว่าน้องเป็นคนสังเกตคนบอกมอใช่เพราะว่าถ้ามันรู้ว่าน้องเป็นคนช่างสังเกตน้องเขาจะเป็นคนจำหน้าแฟนคลับเก่งมาก
ใส่ใจอ่ะเออ อืม
แล้วเขาจะเป็นคนจดจำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าสายตาน้องก็ต้องดีด้วย
สายตาดีด้วย
ไม่เหมือนน้องอีกคนนึง
ไม่เหมือนไอ้ตะวันอันนั้นคือไม่ใส่แว่นก็คือมองไม่เห็นไม่ได้ใส่แล้วก็ไม่ตัดแว่นด้วยเพราะสายตาสั้น
เออ คอนแทคเลนส์ก็ไม่ใส่
ไม่ใส่ เออเออน้องเขาเป็นน้องนิวเขาเป็นคนอย่างงี้เพราะว่าเราดูในเวลาเราดูรถโรงเรียนทีไรอ่ะเราเขาเล่นเกมอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบ
จับผิดหานู่นนี่อะไรเก่งอืม
จับผิดอะไรเงี้ยเก่งมากอืมใช่แล้วก็เป็นคนแบบความจำดีอะไรเงี้ยอืมเก่งเก่งรู้เลยว่าอย่างก็จะจำได้เยอะอืมคือถ้าเป็นคนที่เขาคุ้นเคยสนิทอยู่แล้วอะแต่เมื่อกี้ประหลาดเนี่ยคือจอร์จเวอาร์ด้วยความจอร์จเวอาร์เขาก็สนิทแต่คือ
จริง
แต่จอร์จเวอาร์เอารูปที่แบบป่าชมพูมากๆตอนแบบถ่ายแบบเงี้ยมาให้ดูลำบากอะไรเงี้ย
เขาคงไม่คิดอะเออ บางทีรูปที่ใช้มันดูแบบไม่ไม่สมจริงไงเออ
อืมอืมเป็นรูปถ่ายแบบอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างยากอะไรเงี้ยอืมอืมอ่ะน่ารักดีครับก็เห็นความชำนิชำนาญความเก่งของน้องนิว
ถ้าให้ฉันเล่นนะ ฉันไม่ได้ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> ชีวิตดูยากมากเลยอะ
เหมือนเตเคยเล่นเกมอะไรประมาณเนี้ยเตก็จะผิดเยอะมาก
หมดเลย
เออมันคือความแบบใส่มันเป็นความเก็บรายละเอียดจริงๆแต่ละคนมันมีความเก็บรายละเอียดได้ไม่เท่ากันอืมอืมอ่ะโอเคครับนี่ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนึงมาฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมของน้องนิวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่มาติดตามกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม ครับ
subscribe นะครับผมแล้วติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
Twitter ครับ บ๊ายบาย